ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาพบกับช่องน้องกาย channel วันนี้เราก็มาดูในเกม Roblox กับ map แข่งรถนะครับ ก็พี่เล่น ID ใหม่นะ ก็เลยแบบมีตังค์น้อยอยู่นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวรถคันนี้กันนะครับ นี่คันนี้เลย ก็เป็น ID ใหม่ ก็เลยแบบมีตังค์น้อยนิดนะครับ ก็เลยยังไม่มีตังค์จะซื้อ รถที่เป็นแพงนะครับ ก็คันนี้ก็แต่งเต็มแล้วนะ นี่เห็นไหม เต็มหมดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามา ดูเลยครับนี่ครับ แต่งเต็มหมดแล้วนะ ดูดิ โอ้โหโคตรจะดี นะเต็มหมดแล้วนะเนี่ย แล้วก็แอบเติม ไปนิดหน่อยนะครับ ก็คือซื้อรถราคา800 Robux ก็เหมือน ID ตัว ID แรกนะครับนะเดี๋ยวตอนนี้มาดู ID ที่2ถามว่า ID แรกยังอยู่ไหมน่าจะอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปเล่น เพราะว่าเล่น ID นี้ทุกวันเลยนะครับ เอาง่ายคือเล่น ID นี้มาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว นะ ID นี้เล่นได้มาเดือนนึงแล้วนะครับนะ ก็เลยแบบ
ลูกน้องเต็มยังอ่ะ ใช่ครับ เดี๋ยวพี่แชมป์มาแล้ว พี่แชมป์อยู่หน้า
นี่ไงครับ นะมาเรามาแลความไวกันดีกว่าความไวมันสูงสุดอยู่ที่ ความไวมันอยู่สุดอยู่ที่415นะครับ เราไวแข่งสนามที่มัน นี่กัน
Bukan
ตายโอ้โห ดีจริงๆ ไปไหม คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับนะ มันก็ เดี๋ยวเช็ครถมาก่อน รถมันวาร์ป ไปเจอกัน ทางนี้ จะถึงหรือเปล่า จะถึงหรือเปล่า โอเค ถึง ถึงก็เร็วอยู่นะเนี่ย พอพออยู่ หายหน้าไปนานไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วก็มาเจอ ในคลิปใหม่อีกครั้ง ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอะไร ก็ เรากลับบ้านกันดีกว่า จำไม่ได้แล้วว่าทางไหนด้วย น่าจะทางนี้แหละ โอเคเราจะกลับบ้านกัน นี่ไง ทางนี้นี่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  โอ้ยติดต้นไม้ โอเค ก็ประมาณนี้ แต่งครบทุกอย่างแล้วนะ เนี่ยแต่งครบทุกอย่างแล้ว ก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ของผมผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย